ต้องขออภัยนะครับมาช้ากว่าเขาหมู่7ครับเพราะว่างานมันเยอะก็ชุลมุนนะครับช่วงเช้าต้องขออภัยครับก็วันนี้ก็ขอให้สนุกสนานกันเต็มที่นะครับวันนี้ท่านนายกก็ได้หา นักร้องอย่างดีมานะครับย้อนยุคนะครับโทเอชิของเราก็ขอให้อยู่กันนานๆนะครับสนับสนุนสืบทอดนะครับ วัฒนธรรมไทยของเรานะครับในวันสงกรานต์ครับผมเองก็ขอนะครับวันนี้วันที่ 12 ก็ขออวยพรนะครับเหมือนกับปีใหม่ไทยเราส่งท้ายปีเก่าพรุ่งนี้ต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกๆท่านที่มาในงานนี้ จงสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอาชีพการงานต่างๆหรือว่าความร่ำรวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับขอให้แข็งแรงนะครับ ใน วันขึ้นปีใหม่ของไทยครับขอขอบคุณครับผม
ครับก็ขอขอบคุณท่านกำนัน ที่ท่านพาทีมงานผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์และก็ องค์การบริหารส่วนตำบลโตนด